อ่ามาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันมื้อนี้ได้ตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่วทอดเขียดพี่น้องเอ้ยทอดเขียดแห้ง ปลาทูทอดแหน่พี่น้อง ผักเฮากับผักชีผักหอมนี่ล่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเมื่อทุกคู่ทุกคนในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องพ่อๆกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องก็มาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเช้านำกัน
ได้ตำบักถั่ว
มาเด้อลุงเป้กินข้าว
ตำบักถั่วครับ ทอดเขียดพี่น้องทอดเขียดแห้ง
ได้บ่
เออ แซ่บๆเลยนะเขียดแห้งพี่น้องเอ้ย ทอดปลาทูแน่
กินแหงกับตำบักถั่วบ่
คุยตำบักถั่วมาพี่น้องมา
ตำถั่วบักถั่วของมันเป็นสีขาวๆ
ผักจากสวนนี่แหละ ติบเข่าก็อยู่ลุ่มนี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ อันลมๆหนาวๆพี่น้องนี่ ลมแต่มื้อวานนี่นะพี่น้อง
<laughs> เออ มาแม่คุณเตมาถ่าย ตำถั่วของ ถั่วปีเนาะเขาเจะเอิ้นแม่นบ่
มันแหละแซ่บ มันบ่แล้ว
บ่มีหมักแหล่หมักข้าว
มันแหละๆแบ่งๆ ก็อยู่คลองของพ่อแบบไปเก็บเอาก็ได้ แซ่บ เบ่งนะ ยังบ่ทันแล้วว่าอีกสามวัน มันไปมาเก้าโมงสิบโมง
ไปขีน มันกับตำถั่วมันหอม
วันคือ มันอยู่บ่คือ คนใกล้ๆเลย วัน คนได้วาง
ทุกคนอยากโต๊ะไปบาง
เงี้ยๆๆโอ้ ก็มันยามนั้น <laughs> โอ้ย
ลงแล้ว
เรียบร้อย
ก็ไปลมแห้งวาง คือมันก็ลมแห้ง
ล่มเลยนะล่ม
ลมแห้ง
ไปห้อยล่ม
ไร้กาย
เจ้าจะล่มเขาจับซอยเช้า
<laughs>
มามัดไว้
อืม
ตัดใหม่เลยเนาะ มาอยู่โอ้ อะไรมันปีอยู่เลยนะ
ลมแห้ง
มัน เอามันต่านเนี่ยอยู่กลางป่ายัง
อืม
ว่าโอ้
บ่งามค่ะบ่ <laughs> มันตีเวิงๆ
อืม อืมก็เนาะ เดินป่าได้ล้างอาคือเขาแล้วกันแล้ว ไม่ใช่ครับ มันเวลาไปเอาหน่อไม้มาห่อย
โอ้ยตั้งข่าวแล้วมั้ง
ห้อยขันห้อยเกินกลาง อืมเจ็บปาก มันเหมือนที่ยาพริกเนาะ มันกัดเหงือก มันยา เนื้อซ่าๆมันอะไร
เราบ่ค่อยกินนะ
เนื้อเนาะเนาะ
มากระทินรกละ กินแล้วก็บ่ทันมากระทิน <laughs> ปลาทูหนึ่ง พอทอดเลยแบบ ก็ขนมเนาะ ผักก็งามงาม
เจ็บปากพี่น้องเอ้ย กินกินบ่แซ่บเลย
ร้อนในบ่
ปากเป็นแผลพี่น้อง เจอเผ็ดแห้งแสบ
ข้าวข้างๆเนาะตำถั่วกับทอดเขียด
มันต้องไปใช้ฟันมัน ของแท้ ยำจะบ่าย
ไม่แพงหรอก
สี่พันมั้ง แต่ก็จะน้อยมากมาก แต่ เออเจ้าหัวของมันเป็นน้ำแดง แดงมันแซ่บ นัว มันเหม็นมันนัว
ผสมเลยจ้ะ เขานั่งเตามาหั่นโลนสองแสนพี่ดอกประแดก เด็กก็จะไปเนาะ
อืม แล้วก็วีนะ นั่นแหละ
จัก แม่มาจัก เบิ่งแต่คมลงรถ <laughs>
เลือกแคบบ่ แต่ว่าแคบ เราเบื่อมากบ่
บ่แค่ว่าหันคันเราขี่เปลี่ยนซื่อๆ ตัวนี้ยังสิตู้เก่าจ้ะ ตัวละลงว่าหันน่ะคือสิประตูได้ เอาหับใหม่
ตอนนี้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้บ่น้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่านี่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง